สวัสดีครับพบกับผมมานพินและก็ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FEELTHAI ผมกำลังอยู่บนรถโดยสารต่างจังหวัดเวียดนามครับต่างอำเภอ นี่เป็นไกลมากครับเขาขนเนี่ยน้ำมันขึ้นมาอยู่ในนี่ครับ เป็นรถเล็กนะครับ เป็นบัสเล็กนะครับ นั่งประมาณสัก20กว่าที่นั่ง แต่ว่า ขนเยอะนะครับ คือรถ ต่างจังหวัด ที่ในหลายประเทศนะครับแถบนี้เนี่ยที่ออกจากตัวเมืองใหญ่เนี่ยเขาจะขนสารพัดขนเลยนะครับนี่ครับ ขนอะไรไม่รู้เข้ามาเป็นกระสอบใส่เข้าไปอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วด้านหลังนี่เต็มหมดแล้วครับ เพราะว่า รถอย่างเงี้ยจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นรถบรรทุกไปด้วยในตัวครับ พร้อมกับรถโดยสารนะครับเนี่ยขนขึ้นมาใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมาดู รถก็เดินทางออกไปนะครับ ครับแล้วนี่ก็เดินทางออกไปนะครับ จากเมืองโลหรือเงี้ยโลนะครับ ไป มูกังจ๋ายนะครับ จังหวัดเอียนบ่ายทางตอนเหนือของเวียดนามนะฮะ แล้วก็ผมจะตัดออกไปนะบางท่อนเนี่ยจะให้ดูเฉพาะตอนที่เขาขนจริงๆว่าคนเวียดนามเนี่ย เขามีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า คือเขาขนทุกอย่างได้กับรถนะครับ แล้วก็มาดูกันครับ เดี๋ยวจะขนอะไรอีกครับ ขึ้นบน รถบัสคันเดียวกับที่ผมกำลังนั่งอยู่นี้นะครับมหัศจรรย์มากครับ ครับคนขับรถก็จอดอีกที่ครับ แล้วเขา จะขนไอ้เนี่ยครับท่อ ยางท่อพลาสติกเนี่ยครับ อันใหญ่เนี่ยครับ ขึ้นบนหลังคารถ ที่ผมนั่งอยู่ นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ แล้วผู้หญิงขนด้วยเนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายขนนะ ขนอันนี้เปล่าหรือว่าขนอีกอันนะครับ น่าจะขนอีกอัน แต่ว่าขนาดผมว่า ไม่น้อยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาเอาขึ้นหลังรถยังไง
Cái quần này con đấy sợ nó không đủ mét. Bảo cái quần này nó không đủ. Đây. Mới để nó
Được, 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 kiếm ra ngoài. Đây đây. Không không được, để bên em xuống để nó đẩy lóc. Đấy.
Mình anh trên có nổi không?
Nó trơn nó chạy theo cái này mà.
มาแล้วครับ เอาขึ้นตั้งแล้วครับ ทั้งคนขับรถเด็กรถก็เข้าไปช่วยนะฮะ เนี่ยครับเขาจะเอาไอ้ท่อเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบนหลังคารถผมก็เหนือหัวเลย
Còn đi phút đi nữa cho lên xe.
Hút nước kìa. Xe thì đến hẳn lắm rồi sao? Nó cái còn cuộn kia nữa. Còn một cuộn nữa thôi, cuộn đấy cái này đâu. Cuộn ở chỗ kia. Ôi, cái này là chỗ ông Dũng Ngọc mà chào với nhá. Vâng, có một cuộn kia nữa.
Bao nhiêu đời nay chả trông được cái béo.
Anh là nhà bác cháu đấy. Vâng, anh là nhà bác cháu đấy.
Nhất thân mới đến nhì quen.
Thế là anh.
ครับยังไม่จบเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีขนอันอื่นเส้นอื่นขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ คนก็บอกว่าเวียดนามเนี่ยรบชนะอเมริกาก็เพราะว่า แต่ขนเก่งจริงๆนะครับ ขนพวกอาวุธยุทโธภัณฑ์ลงไป สู้กับ ที่แถวเวียดนามใต้นะครับ แล้วก็ตอนสมัยรบกับฝรั่งเศสที่เดียนเบียนฟูเนี่ย ฝรั่งเศสไม่คิดว่าเวียดนามจะขนปืนใหญ่ที่ขนาดหนักมากขึ้นไปบนยอดเขาได้ ปรากฏว่าเขาขนได้นะครับ <laughs> เนี่ยครับมาดูครับ เดี๋ยวมียังขนอย่างอื่นอีกนะครับ ตามไปดูเรื่อยๆนะครับ อ๋อยังนี่มาครับมาแล้วครับนี่ฮะติดๆกันเลยขนอีกครับ
Cái này thì nó vòng to thì nó nhẹ hơn mà.
นี่ครับ คราวนี้เป็นท่อใหญ่ วงกว้างกว่าเดิมนะฮะ ผมว่าน้ำหนักนี่ก็ไม่น้อยเหมือนกัน จะขึ้นไปซ้อนกับท่อเดิม แหมผม อยากจะอยู่นอกรถจริงแต่ว่าตอนนี้เขายัดของมาล้อมผมไว้หมดแล้วครับ มันออกลำบากนะฮะ นี่ครับขนขึ้นไปอีกครับ สุดยอดมากครับ
Nó không trèo được bác thằng này à? Thằng này nó sợ. Kéo lên. Anh ấy ơi.
Được không ơi?
Trèo lên, anh trèo lên cái đây đây rồi.
Mày có gì mới đẩy lên phát là được.
Bây giờ
Nó mắc kia rồi.
ครับหลังจาก ขนกันสะใจไปแล้วนะครับ รถก็ได้ไปจอด ป้ายหน้านะครับก็ไปอีกที่หนึ่ง แล้วก็ มีครับมีคนมา เอาของขึ้นอีกครับคราวนี้เป็น เหมือนกับ ตู้หรือประตูหรือเตียงอะไรเนี่ยนะครับ ขนเป็นชิ้นส่วนนะครับขนขึ้นไปอีกครับน่าจะเป็นเตียงนะฮะ นี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับมีอะไรก็ขนขึ้นไปอีกฮะนี่คันเดียวครับซ้อนอยู่ใน ไอห่วงท่อ ที่เห็นอยู่ข้างบนอีกนะฮะ
Nhẹ thôi. Mỗi tội là sợ nó xước một tí. À đấy, bà xã ở trên xe làm gì không biết. <laughs> Tiền thì muốn lấy. Cửa mà cười đó. Mà tiền thì muốn lấy chứ ở trong xe.
ครับก็สนุกสนานเฮฮานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับผู้หญิงก็ขนเองนะครับเขาไม่รอผู้ชายนะฮะ ผู้ชายจะไปนั่ง จิบกาแฟอะไรที่ไหนนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ดูต่อก็คือว่าเวลาเราพูดถึง โลจิสติกส์นะครับการขนส่งเนี่ย ของเวียดนามเนี่ยเขาพร้อมที่ดัดแปลงทุกอย่างแล้วก็จะขนได้ครับมีคนบอกว่าแบบนี้แหละถึงชนะอเมริกา นะครับขนยุทธภัณฑ์ลงไปนี่ครับ แฟนมาแล้วครับยังคาบบุหรี่อยู่ก็ขนได้ครับ แล้ว เขาพร้อมจะดัดแปลงนี่หมายความว่ายังไงหมายความว่า เขาจะทำทุกอย่างแล้วก็เพื่อให้ขนได้ไม่ว่าจะจักรยานรถยนต์หรืออะไรนี่ครับเดี๋ยวก็เคลื่อนไปที่หนึ่งครับ แล้ว ด้วยเหตุนี้ทำให้ขนอาวุธขนยุทธภัณฑ์ลงไปรบกับอเมริกาจนชนะได้ ในเวียดนามใต้ทั้งที่เส้นทางยาวไกลสร้างเป็นเส้นทางปกติไป หรือว่าคนเวียดนามก็เรียกว่าเđườngโฮจิมินห์นะฮะ ทีนี้มีอีกเรื่องก็คือตอนรบกับฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสที่เดียนเบียนฟูเนี่ย เขาก็ไม่คิดว่าเฮ้ย เวียดนามจะขน ปืนใหญ่ซึ่งหนักมากนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขาที่รายล้อมแล้วก็ยิงถล่มลงมาที่ฐานทัพของฝรั่งเศสได้ เคสนี้ก็เดียวกันครับนี่มาที่ ขนอีกแล้วครับนะฮะนี่มีขนอีกเรื่อยๆนะครับมีไม้เนี่ย ซ้อนขึ้นไปใหม่ครับแล้วกระสอบเนี่ยก็จะขึ้นไปครับผม
Này ơi, có bạt không chú? Xe vào cháu có chiếu mà. Chiếu bỏ trong xe lên để nằm đấy. Chiếu bỏ trong xe lên nằm mà.
คราวนี้ขนขึ้นแล้วต้องขนลงนะฮะเราต้องเอาของลง เวลาเดินทางก็ต้องเผื่อเวลาให้เขา บางทีมันล่าช้ากว่าปกติเพราะว่ามีการขนขึ้นขนลงแบบนี้นะครับนี่ครับก็มีการขนมา ไอ้ที่ขนมาจากในเมือง ก็เอามาลงตามร้านค้ารายทางนะครับเขาจะรู้กันการติดต่อเนี่ยจะใช้ ระบบโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มือถือแล้วก็รถจะมีนามบัตรเขาจะส่งให้ คนที่ฝากมา บางทีเขาก็จ่ายตังค์เลยบางทีก็ไปเก็บปลายทางนะครับแต่ทุกคนจะรู้ว่ายังไงแล้วก็จะต้องไปส่งให้ใครตรงไหนยังไงเขารู้กันหมดเพราะเวียดนามจะมีระบบ น่าสนใจอย่างหนึ่งคือขอรู้บ้านเลขที่เนี่ยรู้เลขที่กับถนนเนี่ยเขาไปได้หมดนะฮะ นี่ก็ขนลงไปครับ คราวนี้ก็แวะมาส่งอีกเจ้าครับเอาถังน้ำมันลงนะครับโจทย์คือจะเอาถังน้ำมันลงยังไง นะฮะหนักมากนะฮะ มาดูกันครับอันนี้ส่งมาให้ไซต์ก่อสร้างไม่รู้ถังน้ำมันหรือถังอะไรนะฮะแต่ว่า เป็นวัสดุข้างในเป็นของเหลวครับหนักมากเขาก็หาทางกันครับ
Nghiêng đít lên đi. Nghiêng đít lên, đúng rồi, thế.
Gì cái đi,
Đít cho cái bằng.
chị nào á?
Đấy. Nào, lần dần là xuống dần dần, đỡ từ bên ngoài này đỡ.
Cho gì sang bên này tí nhỉ? Cái gì?
Hả?
Gì sang bên này tí sao?
Qua nhà con
Đây có hai cái.
kia nó đòi 250 tất cả mới không.
นี่ครับวิธีคิดของคนเวียดนามเนี่ยเขาพร้อมจะดัดแปลงทุกอย่างนะครับ แล้วเขาก็เอาไม้คาน
Cái phi kia được
ของไซต์ก่อสร้างเนี่ยมา พาดไว้กับประตู แล้วก็ค่อยๆขยับถังลงมาจากประตูครับ
Kéo sang này.
Kéo sang bên lòng nhá.
320.000.
Kéo sang bên đồng ấy, không được.
Vừa vừa đi đó.
Cứ kéo đây, cứ kéo này.
Ừ. Để đấy. Cái mặt.
7,5 triệu.
Không có thôi. Qua nó đòi 250 không đi. Qua đòi 250 tao ở không thành còn
Còn
nhiều quá. Ừ, thì anh em cứ ok đi. Còn mấy phi nữa cơ. Rồi rồi nhất trí thôi.
Đang đi đâu?
ครับ เรียบร้อยเอา
Nghĩ ngợi cái gì nào nhá để
ถังลงมาได้แล้วนะครับ
tạo điều kiện là được, nó vừa vừa thôi thì là được đúng không?
เขา พร้อมที่จะขนทุกอย่างนะครับ ไปลาวไปอะไรนี่เขาก็ขนเหมือนกันแต่อาจจะไม่ดุเดือดแตกแนวเท่าของเวียดนามนะครับ เรื่องภาษาไทยเนี่ยภาษาไทยเราเรียกขนของถ้าในลาวเขาเรียกขนเครื่องนะฮะ ขนเครื่องเครื่องก็คือของนะแต่ไม่มีรอเรือนะขนเครื่อง ทีนี้มาถึงเมืองบุพังจ่ายนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่โด่งดังเรื่องนาขั้นบันไดนะครับ ทีนี้เนี่ย มาต่อครับ พอขนขึ้นแล้วขนลงเห็นหลังคาบนหลังคานั้นไหมครับ นี่ครับน้องคนนี้เขาก็โทรศัพท์รับเช็คได้เช็คข้อความว่าจะต้องจ่ายเงินให้เท่าไหร่กับ คนขับรถอะไรต่ออะไรนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ตรวจสอบสิ่งของ คราวนี้ ขนลงนะครับไอ้ท่อพวกนี้ขนลงอีกนะฮะ นี่ครับเป็นระบบโลจิสติกส์ของเวียดนามครับ จริงๆระบบเขายืดหยุ่นนะ เห็นดูแบบประหลาดๆแบบนี้แต่ว่า มันไม่น้อย อ๋อนี่ยังไม่ใช่ท่อนะอันนี้เป็นเตียงนะฮะเหมือนจะเป็นเตียงประกอบได้นะครับขนลงมา ขนลงมาจากไหนไม่รู้เขาไปวางไว้ตรงไหนมั่งครับฝนก็ตกนะฮะ
Không lùa được xuống thẳng đây không? Không lùa được xuống dưới này à? Rồi. Được rồi. Được rồi, được rồi, được rồi.
Alo, đang nhân một cái hả? À,
ครับก็เป็นเตียงนะครับก็น่าเสียดายวันนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของผมแล้วก็ ไม่ได้เห็นตอนเขาเอาท่อลงนะฮะ <laughs> ว่าเขาจะลงยังไงแต่ก็คงมีวิธีจัดการของเขานะครับ เพราะว่าไอ้ท่อเนี่ยมันไปไกลกว่าที่ผมไปนะฮะก็ไม่เป็นไรครับได้เห็น โลจิสติกแบบเวียดนามนะครับเขาประยุกต์ทุกอย่าง แล้วก็ขนได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วง บอกคนเวียดคนขับรถเวียดเขาพร้อมที่จะขนทุกอย่างครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม สวัสดีครับ